ครับต่อ อี พี ที่สิบสอง
มันหรือยังมันหรือยัง ป้าจะขึ้นไปเนิน
ไหนน้องหมูเด้ง
ไม่เห็นหรอกไม่เห็น
โอ้นี่มันกระมังหมูเด้งเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขา
เดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่นี่เหรอหมูเด้ง
ใช่เหรอ
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
แม่มันเหรอ
แม่มันมั้ง
ฝั่งนู้นเขาบอกนู่น
เอาทายเอานี่ไงหมูเด้ง
นี่ครับแม่มัน
เด้งเหมือนกันนั่นแหละแต่มันไม่ชื่อหมูเด้ง
แม่มันครับ
จ้า
การแต่ไม่ใช่หมูเด้ง
ไม่รู้
ขาหมูหันละ
จ้าเอาหมูหันไหมล่ะ
กินเนี่ยเฮ้ย
จ้า
เนี่ยหมูเด้งของแท้ไหม
ใช่ไหมหมูเด้งเหมือนกัน
หมูเด้งมันตัวน้อย
อันนั้นมันตัวน้อยกว่านี้
มันงับโดน
อันนี้แม่หมูเด้ง
จ้า
ใช่ไหม
ใช่แม่
เขา เขาจะให้ไปแล้วเนี่ย
จริงด้วยมันอยู่ในคลิปแม่เขาอยู่กับลูกเขา
จ้า จ้าจ้า
เหรอไม่เหมือนแม่ตัว
อ่ะ
ตัวไหม
ฮะ
ตัวไหม
ไปทำงานเดี๋ยวพ่อก็ไม่ให้กลับมา
พ่อเขาไม่ให้กลับมา
บนก่อนนะครับ
ไม่ทิ้งแต่พ่อเขาไม่ให้กลับมา
เดินขึ้นไปข้างบนก่อนได้เลยครับอย่าเพิ่งเบรกถ่ายรูปนะพี่นะ
ไปต่อ ครับ
เดี๋ยวต้องมีเวลาให้ถ่ายครับ เดินขึ้นไปก่อนครับ
เดินขึ้นไปก่อน
อาชีพ
อ่ะทำไมเขาโค้งทางนู้นได้ด้วยล่ะ
ไม่อยากมี อี พี สิบสามว่ะ อันนี้ก็แม่มันอีกแล้วนะครับ
อันนี้เหรอ
นี่ไง
จริงอะนะ
นี่
ไงนู่น
นอนอยู่นั่นไงไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ
นี่ไงทุกคนหมูเด้งนะ
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเดินผ่านช่องแคบไปก่อนเนาะข้างบนยังมีที่ว่างอยู่นะครับ เดินผ่านช่องช่องเล็กๆช่องแคบไปก่อนครับ
เห็นยังครับหมูเด้ง
เดี๋ยวป้าถ่าย
เดี๋ยวไปถ่ายด้านบนเลยนะครับ
พ่อมองไม่เห็นเลย ซูมส่องแดดพอดีเอ้ย
เปิดไฟอะไรได้ไหมเนี่ย
ป้าจะขึ้นไปทางนี้แล้วเด้อ
ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปด้วย
น่าจะไปป้าจะ
มันถ่ายยากอ่ะ
ไปทางไหนนู่น
เข้าข้างในลูกไปไหน
มานี่เรามาทางนี้เราขอขึ้นไปข้างบนได้ไหม
เอา
ไปไหน
เราไม่อยากเบียดคนอื่น
มันก็เบียดเหมือนกันแหละคนเยอะ
ไม่เบียดแต่อยากถ่ายอ่ะ
หัวอยู่ตรงนี้ หันหน้ามาเห็นแล้วไงให้คนอื่นเขาดูบ้าง
มาครับมาครับทุกคนมาเลย ใครอยากได้ขอเด้อพี่น้อง
กับเด็กๆนี่ลูกนะ
มาครับ
มองข้างบนกับเด็กๆที่
นี่ แป๊บนึง ไปดูอีกข้างกัน
แค่นี้เลยอ่ะ
หาถ่ายมองไหนดี ถ่ายตรงนี้อ่ะ
โอ้โหแม่มันบ้างอะมันเห็น อาจจะชีอยู่กับไทยดู
หมูเด้งอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในกะละมังแล้ว ไหน เที่ยวมากี่ค่ะ
เอาไปไปทางนู้นดีกว่าครับ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอ่ะโอ้อยู่นี่เหรอ
อ้าวมันก็อยู่นั่นในกระมังนั่นไง เออมองเห็นมันเหรอ
เอาลงต่ำ
ลงต่ำได้ไง
ต่ำต่ำต่ำ
หมูเด้งเห็นไหมครับนี่
เห็นไหม
ถ่ายเห็นไหมล่ะ
เออแล้วผมไปถ่ายตรงนั้นก่อนนะครับทุกคน
เอาไปถ่ายไปมุดไปถ่าย
ถ่ายแม่ยังไม่
ผมจะไปถ่ายอีกตรงครับ ไป ไปอีกตรงกัน <laughs> เฮ้ย นี่มันหมูเด้งศักดิ์สิทธิ์นี่หว่ามาครับ
ก่อนยังยังมองไม่เห็นเห็นตัวใหญ่
ไปดูกันเลยครับ หมูเด้ง โอ้ยขอโทษครับ
นี่เอาของแม่ไป
มันอยู่ไหนอะถ่ายมุมมองไหนให้เห็นหรอ ไว้ นี่ครับเห็นไหมเนี่ย
ไปไหน
ยังไง เห็นยังครับ เออไปถ่ายตรงนั้น เอาเข้าได้เหรอ สวนสัตว์เปิดข้าวเขียว อันนี้เข้าได้ไหมเนี่ยครับ
ไม่ได้เขาไม่เข้า
เนี่ย
แอบเข้าไปได้แอบเข้าไปแล้วก็แอบออกมาไป
อ่ะ อ่ะเข้าไปด้วยเนาะ นี่ครับ ชัดๆเลย เนี่ยหมูเด้งเนี่ยเห็นไหม
ไม่ออกจากกระมังเลยเลย
มันเป็นจานแม่มัน
มาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลยแล้วกัน วิวดีจัด นี่ครับ
สองครับ
นี่ไงซูมได้อยู่นะเนี่ยตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับหมูเด้ง หมูเด้งนี่
ขาเลยนะน้องเติ้ล ไม่ได้สองขานะมันลงไปสี่ขาเลยนะ เหลือหนึ่งนาทีนะครับ
นี่ครับถ่ายทั้งแม่ถ่ายทั้งลูกนะครับซูมไปถึงนี่แล้วนะเนี่ย ซูมคูณสี่แล้วนะครับเห็นแค่นี้แหละมันลงไปสี่ขานะครับ
ตรงนี้ถ่ายได้
ขอดูด้วย
นักท่องเที่ยว
อุ้ย อันนี้ภาพอันนี้ใหญ่เกินไป นี่เอา นี่ไง
มันเข้าไปดูในจานแม่มัน
นี่น้องอ้ายอย่ามาจับหนูนะนี่ นี่ออกมาแล้วครับออกมาแล้วยังไงออกได้ไหมครับ หมูน้องหมูเด้ง ออกไปได้หรอกมั้ง เอามันออกไปไหนหรอ
ดาดา
มันไหว
ดาดา
นี่ไงครับ
ขยับ
เมื่อกี้มันเด้ง
นี่ครับ แค่นี้แล้วนะกันนะครับ จบแป้งไปละ
เลยนะหมดเวลา